แล้วก็นี่ก็อยู่ในเกมเอ่อ จี ที เอ San Andreas แล้วผมตอนนี้ผมได้เอ่อรถใหม่มานะผม เอ่อก็โดยน้องพอเทปซ่าของเรานะครับอันนี้ก็จะอยู่ในเครื่อง พี เอส สอง และ พี ซี เราจะเล่นผัดกันไปเรื่อยๆนะผม
ไปไปเอาไป
เราก็ได้เอ่อ Ford Mustang มาหนึ่งคันนะครับผมไม่รู้นะแต่ทำไมแต่ทำไมชื่อเขาชอบเรียกกันว่า Ford Mustang นะครับผมมันไม่ใช่คันนี้มันไม่ใช่ ถ้าเกิดดูในเอ่อโทรศัพท์อันนี้ก็จะมืดมากเลยพอสมควรนะครับผม
มืดมาก
เพราะว่านี่ผมปรับแสงสุดแล้วนะครับเนี่ยมันก็ยังมืดอยู่ จะไปลองหัดขับรถดูผมจะไปหัดที่สนามบินนะครับรอสักครู่นะครับผมตัดไปดีกว่านะ ผมจะไม่ไปแล้วนะครับ สนามบินผมเออ ผู้เชี่ยวชาญด้านเกมเออ จี ที เอ San Andreas อย่างน้องพอจูเนียร์นะครับผม เขาก็ได้ไปเอ่อหารถมาเอ้ยบอกทำไมเนี่ย พอมันต้อง เขาได้ไปหารถมาแล้วเขาก็ mark จุดเอ่อ stunt jump นะผม ผมจะไปที่นั่นกันนะผมซึ่งมันอยู่ไกลมากผมขับมาแทบ โอ้โหถ้าเกิดใครดูในคลิปก็อาจจะสั้นๆนะเพราะว่าผมตัดนะฮะเดี๋ยวเราจะตัดตอนที่มันไปถึงเลยแล้วกัน ใกล้ถึงใกล้ถึงเอ้ยทำไมตัดไม่โอเคตอนนี้ผมก็ขับมา ยันเช้าเลยนะผมอ๋อขับมาใกล้ถึงจุด stunt jump แล้วน้องพอพูดอะไรหน่อยสิ
พูดแหละ
ไม่พี่ทางลงนะไปเลยโอ้ไม่ลงเว้ย เน่เป็นไง เนี่ยก็คือจุด stunt jump นะผม ถ้าเกิดใคร เอ้ยไม่ได้กดตัว เอ็ม ไม่ได้แล้วนี่นะ แล้วผมใครอยากมาเอ้ยใครเล่นสำหรับใครที่ดังเล่น จี ที เอ San Andreas อย่างผมอยู่เนี่ยนี่ก็คือเมืองเออมันก็ไม่ไม่ถือว่าเมืองสองอะมันแบบเหมือนเหมือนติดเขตชายแดนแล้วอะเนี่ยมันจะอยู่ประมาณตรงนี้นะผม ก็ ใครชอบ stunt jump ก็มาได้ ผมก็ ส่วนตัวผมชอบ drift ไง <laughs>
ก็ไม่มีอะไรนะ
เออน้อง
โอ้ยใครตามมา เอ้ย
พอ โอเคแล้วเราก็จะไปทางนี้กันดีกว่า วู้
แย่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 
เดี๋ยวโดนคนด่าโอ้ยไม่ได้ตังค์สักบาทหนึ่งเลย
ไว้ เอาคนไม่ดังฮะเลยไม่ได้ตังค์
โอ้โหเครื่อง ไปเลย นี่ผมเพิ่งเจอเนี่ยรุ่นรุ่นนี้ว้าว เฮ้ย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 ชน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 อ๋อ โอ้โหอย่างเอ้ย โอ้ยคนโตเหรอ จะลองดิฟในเมืองดูบ้างสิผมว่าเคยดิฟในเมือง เคยดิฟแต่ที่สนามบิน
รู้สึกจะชัน
อืมชนแทรกเตอร์
คน
ใส่ไปมือเลย
เบรกมืออะไรของคุณ
เออ อู้ ลงไปเที่ยวชายหาดดีกว่า
มีมีภารกิจด้วยนะอะไรเนี่ย
มีที่ไหน
นี่ตรงนู้นนะมี
รถคันนี้เครื่องไม่เสียงเครื่องเหมือน Ford Mustang ไงไม่รู้ ก็เลยเรียกแม่ง Mustang แต่ว่าบางคนเขาก็เรียกกันนะครับ Mustang
แต่การยืนมันรถแข่ง
อย่างน้องพอจูเนียร์ก็เรียกครูเทพซ่าก็เรียก โอ้ยผมว่าต้องไปฝั่งนู้นแล้วล่ะ
มีคนอ่อนนะ
เพียรคนอ่อนเขาไปอยู่อะเพียรคนอ่อนเขา ไปไหนแล้วก็ไม่รู้เขาอาจจะไปต่างจังหวัดก็เป็นได้เพราะผมไม่ได้เจอเขา
ทุกคน
มาสองอาทิตย์กว่าแล้ว
แต่ผม
ตั้งแต่วันตั้งแต่วันตั้งแต่วันนี้ผมถ่ายคลิปเออ
ขอตั้งชื่อว่า เล็กพวกหมาเลย
ตั้งแต่ผมวันที่ผมถ่ายคลิปเออรีวิวเออไอ ไอเซิร์ฟมาครับใหม่ผมนะผมอ่า ทางลงแหละของคุณพอไม่รู้พอเขาบอกมีภารกิจนะผมผมจะลงไป เดี๋ยวคนอ่อนเขาไม่อยู่แล้วตั้งแต่ผมถ่ายไอคลิปรีวิวอะไรก็ไอรีวิวมาครับไหนฮะ กระท่อมน้อย
ก็ผมเคยเห็นนะ จำไม่ได้ เป็นบ้านซอมบี้อะ ผมเคยดู
ให้ดูด้วยเหรอ นี่นี่ผมเห็น ผมเห็นในตรงนี้ผมนึกถึงหนังเรื่องอะไรรู้ไหม นึกถังนึกถัง นึกถึงหนังเรื่องเรื่องอันนี้เรื่องอะไรวะไม่น่า อะไรนะ
ไม่ใช่ แบ็ควีน
พี่มันไม่ไม่ไม่ นาคมันรอเอ้ย นาค เอ้ย
อะไรนะ
โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเล่าให้ฟังใครเคยดูพี่มากมั้งครับ นี่ครับ นาคมารอพี่ที่ท่าน้ำทุกวันเลยแต่ก็ไม่รู้ว่ามีรถเข็น ขึ้นได้ปะขึ้นได้ปะขับ
ไม่ได้
เดี๋ยวลองเอามัสแตงมาชนหน่อยดิ กูกลัวมัสแตงมันจะตรงลงน้ำไง
ไม่ตกไม่ตก ตัวของผมแหละตกแล้ว
โอ้โห <laughs> แม่งโอ้โหแข็งโคตร ไปแล้วสถานที่ปราบผีแบบไม่รู้เลย
ไม่มันคือสถานที่
อ่าสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ได้เวลาเหมาะเหม็งเต็มอิ่มกันแล้วนะผมก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe กันด้วยนะ บ๊ายบาย